และนี่คือการเดินทางของพวกเรานะคะ
เขารู้สึกรำคาญเพราะว่า
การเดินทางของพวกเรา
ไอ้ไม่เอา
ดูสภาพของแต่ละคนว้าว
ใส่กางเกง
งดงามค่ะ เดินทางของพวกเรา เรากำลังเดินทาง
เขาวันนี้อะไร
อ่ะ
ใช่เขาเลยอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
BTS BTS BTS
วิ่งดังกรอบกรอบ
ว่าคนกำลังเทแบบนั้นรู้จักให้ของคนอื่น
ไม่นั่งแล้ว หน้าเป็นบ้ามาก ตาแดงไหมอ่ะ ไม่แดง ปีศาจที่แท้เลยเธอ ปีศาจตาแดงข้างเดียว แล้วเธอล่ะ เงา โย
โยโย่
เริ่มตา
'Cause I've drawn regret from the truth of a thousand lies.
มันอ่าน
So let mercy come and wash away what I've done.
เออดีวาย แน่นแน่น อะไรอะไร
I'll face myself to cross out what I've become.
วุ่นวายจริงเลย
ไม่ทันแล้วอีกแล้วเนี่ยสองรอบแล้วเนี่ย
เฮ้ยกรีดได้แล้วเว้ย
He was a boy, she was a girl. Can I make it any more obvious?
ตี้อ่ะ
He was a punk,
กับนู้นนะคะ
she did ballet. What more can I say? He wanted her, she'd never tell. Secretly she wanted him.
วิดีโอเหรอ
เรายืนรอตั้งนานแล้วอ่ะ ใช่เรายืนรอกันตั้งนานแล้วพวกเขาได้ซื้อเสื้อผ้าอยู่แค่ร้านเดียวเองร้านที่มันมีแบบมีเสื้อผ้า
ลุงอะ
ฟรี
เสียงเหมือนที่ทานเด็กเลย อยากกินไอซ์กันจังอยากกินไอซ์มอนสเตอร์
เสื้อผ้าผ้าใบกระตือน เนี่ยเขาเข้าไปอย่างนั้นกันหมดเลยแล้วแค่พวกเราสามคนอยู่ในนี้อ่ะ
อยากกินไอติมร้านนั้น ไปดูกันเถอะซื้อเสร็จยัง
ไปแล้วเข้าไปดูกันเถอะ ว่าพวกเขาซื้อเสร็จกันหรือยัง
ไม่เปลืองแบตแย่เหรอ
ไม่เปลือง เพิ่งถ่ายไปแค่นิดเดียวเองไม่ค่อยได้ถ่าย มันเป็นกล้องวิดีโอมันต้องถ่ายนานๆสิ ใช่ค่ะ
ยังอยู่กันอยู่เลย เสร็จหรือยัง
เขายังไม่เสร็จ
เพราะว่าเราไปนั่งรอกันนะที่ร้าน
เรากลับไปที่เดิม
เสร็จแล้ว
ไปไอมอนสเตอร์นะ
เสร็จแล้วพอ
ไปไอมอนสเตอร์
เสร็จแล้วพอพวกเขา
แบตหายไปครึ่งหนึ่งตา
ไอซ์มอนสเตอร์ไอซ์มอนสเตอร์
ไปไหนนะ ไปไหนนะ
ไปร้านของน้าลุงค่ะ เสร็จแล้วพอเราซื้อเสร็จแล้วก็โทรไปบอกเขาว่าเราเสร็จแล้วหรือโทรไปถามเขา
เราไปกันเถอะ
มอนสเตอร์แต่ร้านมันเต็ม ร้านมันเต็ม
ร้านญาติเต็มไปด้วยคนไปหมดเลย อดกินแล้วมากินไอ้น้ำเน่าๆนี่จากร้านนั้นอันนี้ของแนทนะของแนตตี้มันจะมีจุดๆสีแดง
มันสัมผัสของไข่เค็มที่เปรี้ยวๆและหวานๆค่ะ ไม่อร่อยเลย
ๆชีวิตของคุณใจช่างน่าเบื่อ
กลัวลุงเลย
เอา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 กลัวเหรอ
I haven't been home for a while. I'm sure everything's the same. Mom and Dad both in denial. And only job to take.
กลับแล้ว
แล้วบ๊ายบาย
This is something that I must do, 'cause I realized that it's about time I let them know what I think of them. And I hope I can find the words to describe.